โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู่รายการ STVX ครับผมมากันแล้วครับ กับเกมในมือถือกันบ้างนะครับกับเกม Hide.io นะครับเกมนี้เห็นคนไทยเล่นกันเยอะมาก ก็ผมก็ลองมาเล่นดูก็สนุกดีเกมนี้นะครับอันนี้เป็นไอเขาใหม่นะไอเขาเก่าผมเลเวล13นะครับ ชื่อเดียวกันตั้งแต่ตัดเลข6ออกไปนะเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 ทีมด้วยกันทีมซ่อนกับทีมหาทีมซ่อนนะครับจะเป็นสิ่งของอย่างหนึ่งเราต้องเอาตัวเองไปซ่อนตามสถานที่ต่างๆนะครับเนาะสมมติอย่างนี้ หาที่ต่างๆพวกนี้ไปนะครับเนาะ พยายามหาที่ให้เจอครับจะมีทั้งหมด 40 วินาทีในการซ่อนตัวนะครับส่วนทีมหานะครับจะมีเวลาทั้งหมด 200 วินาทีในการไปค้นหาว่าเอ๊ะสิ่งของไหนมันแปลกๆนะนี่แหละนะ เหมือนใครเคยเล่น prop hunt ใน gmod เนี่ยน่าจะออกกันอยู่มาเล่นกันเลยแล้วกันนะผมนะไปกันเลยตัดมาด่าน shop นะครับ โหต้องดูดีๆแล้วอ่าน shop มันจะมีอะไรบ้าง อันนี้เปิด BlueStacks เล่นนะ สำหรับใครที่สงสัยว่าถ่ายไว้ได้ยังไงนะครับ อย่าไม่ต้องแปลกใจ ตอนนี้เราเป็นสร้อยคอ <laughs> เดี๋ยวสร้อยคอต้องไปร้านไหนวะร้านเสื้อผ้าป่ะเช็คตัวนี้ เฮ้ยเข้าไปไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าไปไม่ได้นี่ไงสร้อยคอ มันจะรู้ว่าถ้าสร้อยคอมันมีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวต้องเช็คต้องเนียนไปกับมาให้ได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อมั่นใจ 100% ว่าไม่มีใครเช็คตรงนี้แน่นอน ไอ้6 วิ6 วิ เร็ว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 2 วิเร็ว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  เอาเนียนเอาเนียนเนียนเอาเนียน ตอนเนี้ยทีมหามาแล้วอันเนี้ย อ้าวเปิดมาตีเลยครับ คือทีมหามันจะมีเวลาให้สำรวจแมปก่อนเนาะ ให้จดจำว่าในด่านเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ทีมหางงกันใหญ่งงกันใหญ่ ที่นี่มันเคยมีเหรอวะเคยมีของเหรอวะ ทีมหางงทีมหางงกันใหญ่แล้วตอนนี้ ทีมหาจะมีพลังชีวิตอยู่5ชีวิตนะครับเนาะเขาจะไม่สามารถตีมั่วได้นะแต่ถ้าเหลือเวลาอีก45วินาทีเนี่ย อันนี้ตีมั่วได้แล้วไอ้จะไม่มีผลอะไรกับพลังชีวิตนะครับ ส่วนทีมซ่อนมีพลังชีวิตแค่ชีวิตเดียวครับเจอปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ นี่ไงกล้อง49อย่านะกล้อง49ไปไปไปนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ไปไปไป โอ้แซบได้อีกนะครับ8เนียนมากครับแซบได้อีกนี่ คือสิ่งของเกมนี้มันเยอะมากอะใครจำได้หมดนี่คือโคตรเทพอะ เหลือเวลาอีก120กว่านาทีนะครับ ยังไม่มีใครหาเจอเลย <laughs> เหลือ9อย่างแล้วเหลือ9อย่างแล้วหาเจอป้าหาเจอเป้า ฟิล์มซ่าฟิล์มซ่า ฟิล์มซ่ากำลังงงครับเดินงงในดง <laughs> ห้องดนตรีปลอดภัยอะไรหวานไงจะใครล่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มาหาเราแล้ว อันนี้คือผลจากการตีมั่วนะครับเนาะทีมซ่อนตัวไอ้ทีมหาจะมีให้5ชีวิตเนาะถ้าตีมั่วก็อย่างเงี้ยตายเลยนะ ฉะนั้นคิดดีๆครับด่านแคมป์ครับผมมา ด่านแคมป์ที่ของน้อยนะทีมหาจะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ เราเป็นทีมซ่อนแล้วเราเป็นหิน <laughs> เราเป็นหินว่ะ ซ่อนตรงไหนดีวะหิน ดีๆเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาตรงนี้ เอาตรงนี้แหละไม่มีใครรู้ หินต้องอยู่ตรงนี้ เอาวางเลยครับ วางไม่คิดเลยอะ ไอ้โทรโข่งเนี่ยโทรโข่ง โทรโข่งจะอยู่ไหนโทรโข่ง โทรโข่งติดตรงนี้ <laughs> เจอแน่นอนครับอย่างนี้ ถ้ามันไม่ล็อกตัวเองอย่างนี้ก็ล็อกตัวเองเงี้ย ใครจะไปหาเจอแล้วครับอย่างนี้ เยอะๆหกหกหกไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งครับอีกหนึ่งศพไปครับ double kill เป็นไงหินกูเนียนมาก <laughs> ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเคยรู้หินอยู่ตรงนี้ โอ้โห55บวกไม่เนียนเลย <laughs> 55บวก ไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ทีมหาเจอเป็นว่าเล่นครับ เอาไฟตายคู่ <laughs> หวานไงจะใครล่ะก็ไปด้วยครับผมหลายๆคนคงจะขำแล้วไอทีมซ่อนเนี่ย คงจะขำนะครับ มึ <laughs> งหากูไม่เจอหรอก ชาตินี้ยังไงมึงหากูไม่เจอหรอก แต่ไอเนี้ยน่าสงสัยมากเลยอะน่าสงสัยมากเลยอะ <laughs> แล้วก็เดินหันไปอย่างไร้ร่องรอยเดินกลับมาที่เป้าแล้วเป้าแล้ว เช็คเป้าเป้า เป้าตายครับผมเรียบร้อย ไอเนี้ย <laughs> มันไม่เนียนเลยเนี่ย ตอนนี้ไล่หาเรื่อยๆแล้วไล่มั่วไล่มั่วแล้วบวกมั่ววันนี้เอาตีให้หมดตีหมดตีหมด9วิ ไปยังไปยังโอเคไปแล้วไปแล้วปลอดภัยปลอดภัย หมดเวลาครับผมโอ้โหสบายสบายครับผม เราเป็นเสาไฟ เฮ้ยเสาไฟอยู่ไหนดีวะเดี๋ยวเสาไฟต้องอยู่ประมาณตรงนี้เดี๋ยวจะหาที่นึง ชิบหายตรงไหนวะ ชิบหายแล้วอยู่ตรงไหน เยอะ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  กลัวตรงนี้แหละครับ มันต้องไม่มีใครรู้เอาล็อก <laughs> เดินหาท่อไม่เนียนเลยท่อเนี่ย วาง แม่งวางไม่ตรงกันเลย ไอ้เหี้ยเสาไฟกระโดดได้ไอ้โคตรรอเป้าจริงๆนะแต่ละคนนี้ เฮ้ยเย้ยเย้ยอย่ามาตรงนี้อย่าตีอย่าตีไม่อย่าตีโอ้ออกไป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 ไกลนั่นแหละอย่าตี โอ้เกือบตายเมื่อกี้ เฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย ออกไปออกไปออกไป เสาไฟมันคุ้นๆนะโอ้เรียบร้อยไปเลยครับผม เสียดาย โอ้โหมึงล่อเป้ามากเลย <laughs> ไปวางจุดเกิดในส่วนของทีมหา อีก10วินาทีสุดท้ายครับของอีกของ10อย่าง อ้าวเดินละเดินละเดินละ เดินล่อกันเลยครับผมหมดเวลาเรียบร้อย ทีมซ่อนฝ่ายชนะ ตอนนี้จะให้ดูฝ่าย tracker บ้างแล้วตอนนี้เราเป็นฝ่ายหาบ้างแล้วตอนนี้เราต้องมาเช็คก่อนว่าสิ่งของที่นี่มันมีอะไรแปลกๆไหมนะครับต้องจดจำให้หมดนะครับเวลา40วินาที นี่มีตู้ มีตู้เกมมีตู้รถถัง โอเคมีหาต้นไม้2ที่มีบาโคนี่1ที่ ตู้หมากฝรั่ง1ที่ตู้โซดา1ที่รถยนต์1ที่นะครับ แล้วกาแฟ1ที่ไอ้นี่1ที่เนาะแล้วก็ อันนี้สำคัญเอามาข้างในก่อน เช็คดีๆครับผม1ที่แล้วก็แซกโซโฟนครบครับ ส่วนมากหลายคนจะเป็นแซกโซโฟนกันแล้วก็มาซ่อนกันตรงนี้แล้วก็เจอกันบ่อยๆซวยไปทีเดียว ร้านขายของโอเคครบละป่ะลุยครับผมตัวนี้ ก่อนอื่นเลยเช็คนี้ก่อนมีใครซ่อนตรงนี้หรือเปล่าไม่มี เนี่ยเดี๋ยวมันผิดด้านเหรอเฮ้ย นี่ไงผิดด้านมึง <laughs> ผิดด้าน โอ้ไม่เนียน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 ลูกไม่เนียน อ้าว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ใช่ว่ะ จำได้ตู้เกมมันจะมีของไม่ครบ เฮ้ยมีเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไงหวัดดีพวกเรียบร้อยครับผม ตู้กัมบอไปอีกหนึ่งไอ้นี่อยู่มาจากไหนเก็บไปอีกหนึ่งไอ้นี่ก็มาจากไหนเก็บไปอีกหนึ่ง โอ้โห ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน นะครับ มึงก็ไม่เนียนนะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับโทษที เอ๊ะเดี๋ยวกูจำได้ว่าที่นี่มันเคยมีแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอวะแต่เดี๋ยวเห็นข้างล่างอันนึง เห็นข้างล่างไหม เอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเดาสักอันหนึ่งตอนนี้ เอามึง เอามึง ไม่ใช่ว่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ๊ะมันแปลกๆนะอีก2 นาทีแล้วเนี้ย เหลืออีก2 นาที เอ้ยเดี๋ยวมันเคยมีตรงนี้เหรอวะ อ้าวกูตาย โอเคเราเป็นทีมซ่อนตอนนี้เราเป็นเป้าสนามอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ยิงปืนต้องยิงเป้า ยิงปืนมันต้องยิงเป้าหน่อยเว้ย เอาเนียนเนียนโอ้หิน ใครเอาหินมาอยู่ตรงนี้วะ เอาหินมาอยู่ทางแก๊ส นี่กะคนขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห สุดยอดความพยายาม อ้าวไอสลับแมวเจอไปแล้วตอนนี้ โอ้โหตาดีกันจริงๆครับผม อ๋อมาหันปืนผิดด้านไอชิบหาย มันหันปืนมาทางนี้แล้วกูเป้าตรงนี้ โอ้ ตอนนี้เราเป็นทีมอะไรเอ่ยเราเป็นเก้าอี้นะครับ เป็นสิ่งของที่กูไม่อยากเป็นที่สุดเลยเก้าอี้เนี่ย คือมันไม่เนียนอะ เนี่ยเอาเก้าอี้มาเสียบตรงนี้แหละ ที่ของกูที่ของกูมึงอย่าวางสองที่เดี๋ยวมันรู้เฮ้ย อันนี้ไงคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมาแล้วเร็วคีย์บอร์ดเร็วคีย์บอร์ดเร็ว What the fuck? คีย์บอร์ดได้มาหาโน้ตบุ๊กเลย คีย์บอร์ดเอาโน้ตบุ๊ก โอ้ มึงไม่เอะใจเหรอว่าก็ไม่คีย์บอร์ดอยู่กับ โน้ตบุ๊กเนี่ย เอาเหี้ยตีมั่วมาโดนโอ้เรียบร้อย เนี่ยทำไมมันวางตรงนี้ไม่โดนวะทีกูไม่วางโดน What the fuck ไม่เข้าใจ ใส่แจเออเงี้ยเขาเรียกวางถูกต้องเออ ไอ้เหี้ยตรงนี้ ยังไม่มีใครหาเจอเหรอวะ คีย์บอร์ดในวางโน้ตบุ๊กเนี่ย เรียบร้อยครับผม เขาเดินมาแล้ว เป็นฐานที่แปลกมากเลยนะฉันไปละ เอา เดินผ่านไปเลยพี่เกณฑ์แก้วมาแล้ว ฐานนี้ก็แปลกๆนะมันเคยมีตรงนี้เหรอวะ อันไหนดีวะชิบหายละตีกันด้วยกัน มันไม่ใช่ดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา ไอ้สลัดแมวมาแล้วมาแล้ว เจอเปล่าเดินผ่าน <laughs> กล่องนี้ไม่เคยมีที่นี่มาก่อนเลยนะ ฉันต้องลองตีสักอันหนึ่งหน่อยแล้วกันนะโดนแล้วเรียบร้อยทีมซ่อนนะครับตอนนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะโอ้โห ตั้งอยู่กลางถนนไม่ดีแน่แท้ฉะนั้นเราต้องตั้งแบบ เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามาบังเฮ้ยเลย30 วินาทีสุดท้าย ห้องน้ำสาธารณะตรงไหนดีวะ ข้างถนนก็เฮี้ยไปไม่เอา เอาตรงนี้แหละ <laughs> ไม่มีใครรู้ อ้าวเรียบร้อย โอ้โห แล้วมันก็ผ่านไป ดูซิว่ามันจะรอดไหมตอนนี้ จะมีคนความพยายามสูงไหมตอนนี้ อ้าวเจอแล้วว่ะห้องน้ำสาธารณะโถ่เอ้ยเสียดาย ตอนนี้เรามาติดตามชีวิตเจ้าตู้โทรศัพท์กันดีกว่านะครับดูซิว่ามันจะรอดได้ไหม โอ้โหนี่กะเอาคนขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวดูดิมันต้องขึ้นตรงไหนบ้างวะ มันต้องขึ้นตั้งแต่บ้านหมาบ้านหมาขึ้นตรงนี้แล้วมาเหยียบตรงนี้แล้วขึ้นบ้านนี้ได้โอ้โห ต้องเอาเพื่อนช่วยจริงๆ40 วินาทีแล้วยังไม่มีใครมาแล้วตอนนี้ โอ้โหเดินผ่านกันหมดเลย เดินผ่านกันหมดเลย เดินผ่านกันหมดแล้วว่ะ ตู้โทรศัพท์แม่ง15 วินาทีแล้ว โอ้โห ไม่มีใครเห็นจริงๆครับ 5 4 3 2 1 หมดเวลา
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
โอ้โห เอาใจไปแล้วคนนี้ครับผม สุดยอดจริงครับ Play of the Game ครับวันนี้ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกมHide.io นะครับ ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ ตาม App Store แล้วก็ Play Store นะครับเนาะ เล่นกันได้ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมไปหาที่ซ่อนมาหนึ่งก่อน เดี๋ยวจบคลิป โอ้ หาเจอจนได้เลยเสียดาย